บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า คือสัญลักษณ์แห่งความเร็วความหรูหราและนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ไร้ขีดจำกัด รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการประสบการณ์ขับขี่เหนือระดับ ผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำยุค มาพร้อมเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก Turbo สี่ ตัวที่ให้พละกำลังมหาศาลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที ความเร็วสูงสุดทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เวรอน สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถที่เร็วที่สุดในโลก ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมพร้อมระบบเทคโนโลยีที่ครบครันเช่นหน้าจอสัมผัสระบบนำทางและเครื่องเสียงระดับไฮเอนด์ บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ที่แสดงถึงความสมบูรณ์แบบทั้งในด้านความเร็ว ความงามและวิศวกรรมขั้นสูง ด้านหลังของบูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า คือจุดเด่นที่แสดงออกถึงพลังและความหรูหราอย่างแท้จริง ดีไซน์โค้งมนล้ำสมัยผสานกับไฟท้ายเลดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสื่อถึงความเป็นรถยนต์ไฮเปอร์คาร์ระดับโลกได้อย่างชัดเจน สปอยเลอร์ด้านหลังสามารถยกขึ้นลงได้อัตโนมัติตามความเร็ว ช่วยเสริมแรงกดและความเสถียรในการขับขี่ที่ความเร็วสูง ท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ตรงกลางด้านล่าง ให้ความรู้สึกดุดันและเป็นจุดที่บ่งบอกถึงพละกำลังอันมหาศาลของเครื่องยนต์ ดับเบิลยู สิบหก พื้นผิวด้านหลังถูกออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูง เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง เงาสะท้อนจากแสงในโชว์รูมหรูช่วยขับให้เส้นสายและรายละเอียดของท้ายรถดูโดดเด่นยิ่งขึ้น บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มีเพียงด้านหน้าเท่านั้นที่น่าหลงใหล แต่ด้านหลังก็เปรียบเสมือนงานศิลป์ที่สะท้อนถึงความเร็ว ความงดงามและความแม่นยำของวิศวกรรมขั้นสุดยอด ภายในของ บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบอย่างประณีตสะท้อนถึงความหรูหราและนวัตกรรมขั้นสูง ทุกองค์ประกอบถูกคัดสรรมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่เย็บด้วยมือ พวงมาลัยสไตล์สปอร์ตพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆในตัวและแผงคอนโซลที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมขัดเงา หน้าจอแสดงผลระบบสัมผัสกลางให้ข้อมูลการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง จี พี เอส ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ และเครื่องเสียงไฮเอนด์ที่ให้เสียงคมชัดดังอยู่ในห้องแสดงคอนเสิร์ต การจัดวางภายในถูกออกแบบให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์ เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกสะดวกสบายแม้ในการขับที่ความเร็วสูง ทุกพื้นที่ถูกใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาด ทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพ ภายในของเวรอน สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ห้องโดยสารแต่คือประสบการณ์การขับขี่ระดับโลก ที่ผสานทั้งความเร็วความหรูและเทคโนโลยีอย่างลงตัว เครื่องยนต์ของ บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า คือสุดยอดของวิศวกรรมยานยนต์ระดับโลก มาพร้อมขุมพลัง ดับเบิลยู สิบหก ขนาด แปดจุดศูนย์ ลิตรพร้อมเทอร์โบชาร์จ สี่ ตัวให้พละกำลังกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ซึ่งสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในไม่ถึง สองจุดห้า วินาที ระบบระบายความร้อนและระบบส่งกำลังถูกออกแบบมาให้รองรับแรงดันสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้เต็มกำลังโดยไม่สูญเสียเสถียรภาพ แม้ในความเร็วสูงสุดกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง เช่นไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อความแข็งแรงน้ำหนักเบาและทนความร้อนได้สูง นี่คือหัวใจหลักที่ทำให้บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า เป็นมากกว่าแค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์ของความเร็วและพลังไร้ขีดจำกัด บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีราคาสูงที่สุดในโลก ซึ่งสะท้อนถึงความหรูหราเทคโนโลยีขั้นสูงและวิศวกรรมระดับไฮเปอร์คาร์ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคที่เลือกและการตกแต่งเฉพาะตัวของลูกค้า ลูกค้าสามารถปรับแต่งรายละเอียดต่างๆได้เองไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกวัสดุตกแต่งภายในหรือระบบเทคโนโลยีเพิ่มเติมซึ่งอาจทำให้ราคารวมสูงถึงกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทได้อย่างง่ายดาย ราคานี้ไม่ใช่แค่ค่ารถยนต์แต่คือค่าประสบการณ์ที่เหนือระดับ และการเป็นเจ้าของหนึ่งในผลงานศิลปะแห่งความเร็วที่มีจำนวนจำกัดทั่วโลก บูกัตติ เวย์รอน สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ขายเพียง รถ แต่ขายความภูมิใจในทุกครั้งที่ได้ขับขี่